ดีค่ะ หนิงค่ะ จากเพจต้นกล้วยป่า วันนี้วันอาทิตย์ที่ 26 เดือนกรกฎาคมนะคะ 2563 ค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการเพาะเมล็ดมะข่วงนะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเมล็ดของเขานะคะ ที่แก่สุกแล้วนะคะ จะเป็นสีแดงนะคะ นี่ เมล็ดจะอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ มะข่วงเป็นไม้ยืนต้นนะคะ สูงได้ประมาณ 15 นะคะ ถึง 20 เมตรนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเมล็ดด้านในค่ะ ที่เราจะมาทำการเพาะกันนะคะ มะข่วงเป็นไม้ป่านะคะ เป็นไม้ยืนต้น แล้วก็เป็นสมุนไพรเครื่องเทศเราด้วยค่ะ นี่ สามารถนำเมล็ดเนี่ยไปทำเป็นส่วนประกอบของพริกแกงนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ หรือ ยำลาบนะคะ ทางเหนือนะคะ จะให้รสชาติเผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็ชาลิ้น นั่นเองค่ะ จะมีลักษณะคล้ายมะแขวนนะคะ แต่ว่ามะแขวนเนี่ยเขาจะมีผลที่เล็กกว่านี้นะคะ แล้วก็ต้น ยอดเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนมะข่วงเนี่ยจะยอดเป็นสีแดง ก้านสีแดงนะคะ ต้องแยกให้ออกนะคะ หนิงมีคลิปที่ลงไปแล้วนะคะ ให้ลูกค้าดูเลยสำหรับลูกค้าบางท่านที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ว่ามะข่วงคืออะไร มะแขวนคืออะไร คือเป็นเมล็ดพันธุ์เดียวกันใช่ไหมนะคะ คนละอย่างกันนะคะ จะไม่เหมือนกัน อาจจะมีความคล้ายค่ะ แต่ว่าจะแยกออกโดยสิ้นเชิงจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพาะเมล็ดกันค่ะ อันดับแรกนะคะ หนิงก็จะทำการแกะเมล็ดออกนะคะ แล้วก็ทำการยีเอาเนื้อเขาออกให้เหลือแต่เมล็ดนะคะ แบบนี้ บีบออกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะนำเมล็ดด้านในนะคะ ไปล้างทำความสะอาด มาดูกันไปพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการ แกะเมล็ดออกมาจากเปลือกแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการยีค่ะ ยีเอาเนื้อออกนะคะ ให้เหลือแต่เมล็ดค่ะ ยีกับผ้าเขียวแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราทำการยีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำไปล้างน้ำสะอาดกันค่ะ นี่คือเมล็ดนะคะ ที่ยังมีเนื้อสีขาวๆติดอยู่นะคะ เราก็ทำการล้างทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวหนิงจะนำเมล็ดเนี่ยไปแช่น้ำนะคะ 1 คืน แล้วเราจะมาทำการเพาะกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการแช่เมล็ดไว้1คืนแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมดินกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดินที่หนิงเตรียมไว้นะคะ ใส่ ในตะกร้านะคะ แบบนี้แล้วก็ ให้มีรูระบายน้ำออกนะคะ ดินที่หนิงใช้ก็จะเป็นขุยมะพร้าวค่ะ ผสมดินร่วนในสวนนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็พรมน้ำให้ชื้นเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะทำการนำเมล็ดที่เราแช่น้ำไว้1คืนแบบนี้นะคะ หว่านลงไปเลย นี่ค่ะ เม็ดมะข่วงเนี่ย เขาจะเป็น ผิวเขาเนี่ยจะเปลือกแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลางอกก็จะช้านิดนึงนะคะ อันนี้หนิงก็จะเพาะเยอะหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย แล้วเราจะมาดูไปพร้อมๆกันว่า ระยะเวลางอกของเขาเนี่ยกี่วัน นะคะ ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย คือวิธีที่หนิงใช้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่เรียกว่าเลียนแบบธรรมชาตินะคะ มันก็อาจจะเห็นผลช้านะคะ ระยะเวลางอก เพราะว่าผิวเมล็ดของมะข่วงเนี่ย เขาแข็งนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้งอกช้านั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็โรยขุยมะพร้าวกบบางๆค่ะ โรยกบลงไปบางๆพอนะคะ ไม่ต้องโรยกบหนา นี่ค่ะ แล้วก็พรมน้ำค่ะ เอาสเปรย์ฉีดแบบนี้นะคะ พรมให้ชื้นเลยค่ะ นี้หนิงก็จะมาสาธิตให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าวิธีเพาะเมล็ดมะข่วงเนี่ยเพาะแบบไหนนะคะ หรือเพื่อนๆมีวิธีที่ดีกว่านี้นะคะ ก็สามารถมาแชร์กันได้ค่ะ คอมเมนต์กันได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ที่หนิงก็จะ ตั้งไว้ในร่มนะคะ แล้วเราจะมาดูกันอีกทีว่าระยะเวลางอกเนี่ยกี่วันนะคะ เพราะว่าเมล็ดที่หนิงใช้เนี่ย1สดนะคะ เป็นเมล็ดที่แก่แล้วก็สุกนะคะ ทำการเก็บมานะคะ เราจะมาดูกันว่าอัตรางอกจะเป็นยังไงนะคะ เมล็ดสดใหม่ขนาดนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะได้เมล็ดพันธุ์ไปเพาะขยายพันธุ์นะคะ เพราะว่าตอนนี้มะข่วงเนี่ยเริ่มหายากแล้วนะคะ เป็นไม้ป่า1ใน13ไม้หายากนะคะ กรมป่าไม้ได้ระบุไว้นะคะ ร่วมอนุรักษ์สายพันธุ์ไว้กันได้ค่ะ อันนี้หนิงก็ขายเป็นกิโลนะคะ กิโลกรัมละ150 บาท ค่าจัดส่งเริ่มต้นที่70 บาทต่อ1กิโลนะคะ นี่ค่ะ หรือจะนำไปตากแห้งนะคะ ไว้เป็นส่วนผสมของเครื่องแกงนะคะ หรือเครื่องลาบนะคะพริกแกงพริกลาบได้ค่ะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจต้นกล้วยป่า หรือโทร 0923926598 ค่ะ เบอร์หนิงนะคะ เบอร์ขึ้นไลน์เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ วิธีการเพาะเมล็ดมะข่วงนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากให้ติดตามกันด้วยนะคะว่า ระยะเวลางอกเท่าไหร่นะคะ แล้วเดี๋ยวหนิงจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ